ยังไม่หมดนะคะ กิจกรรมของเพจศรีสัชนาลัยวันนี้ เรามีเสื้อสวยๆจากแอดมินเพจค่ะ มาแจกกันนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แต่ต้องเล่นเกมง่ายๆค่ะ จิ้มโดน จิ้มโดนค่ะ ไม่โดน จิ้มไม่โดน ไม่ได้เสื้อนะคะ ค่ะเราเจอผู้โชคดีแล้วนะคะ1คน แต่ว่าเราไม่ได้แจกนะคะ ของเราให้เล่นเกมค่ะ เกมของเราง่าย ๆนะคะ จิ้มโดน จิ้มโดนค่ะ จิ้มไม่โดนไม่ได้นะคะ เสื้อของเรามีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เราจะมีคนเล่นทั้งหมด 4 คนค่ะ ขอสัมภาษณ์คนเล่นเกมก่อนนะคะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อนิดค่ะ
ค่ะ คุณนิดมาจากที่ไหนคะ
มาจากทุ่งพอค่ะ
ค่ะทุ่งเพาะตอนนี้มาร่วมกิจกรรมของงานแห่ช้างหาดเสี้ยวทุกปีนะคะ
ค่ะมาทุกปีค่ะ
อ๋อ
ทุกปีค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณนิดเล่นเกมนิดนึงนะคะ ค่ะ คุณนิด เลือกรูปทั้งหมดจาก 9 รูปเลยนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ เชิญคุณนิดจิ้มค่ะ
จิ้มเลย
คุณนิดไม่ได้ไม่โดนนะคะ อดเสื้อค่ะ เดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบนึงนะคะ เห็นใจน้องค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คน เอ่อ
โอ้เสียใจค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ2 รอบค่ะ ให้โอกาสอีกไหมคะ ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่ง ไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ เสียใจกับคุณนิดด้วยจริงๆนะคะ คุณนิดไม่ได้
ทำท่าดีใจได้ไหม
ค่ะ คุณนิดได้โอกาสอีกรอบนะคะ โอ้โห ดูสีหน้าดีใจของเธอนะคะ เธอได้เสื้อไปแล้ว1 ตัวนะคะ ขอโชว์เสื้อหน่อยค่ะ
ชอบสีเนี้ย
สวยมากๆนะคะ เสื้อเป็นเสื้อที่แอดมินทำเองค่ะ ค่ะ คุณนิดผู้โชคดีคนที่1ได้เสื้อไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาหาผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจากที่ไหนคะ
sukhothai ศรีสัตว์
ศรีสัตว์ค่ะ บ้านที่ไหนคะ บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ดงคู่ค่ะ
อ๋อ บ้านดงคู่ใกล้ๆเรานี่เองนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ เมื่อกี้ทุ่งเพาะตอนนี้เราไปดงคู่แล้วนะคะ ข้ามเขตไปแล้ว ค่ะ แล้วเรามีเกมให้น้องเล่นง่ายๆ แค่เลือกภาพออกมา1ภาพ ให้เจอ โดนนะคะ ค่ะ เชิญเล่นเลยค่ะ
หนึ่งภาพ
1ภาพค่ะ ภาพเดียวค่ะ จิ้มเลยค่ะ เดี๋ยวให้โอกาสน้องอีกนะคะ ครั้งที่2น้องก็ได้เสื้อแล้วค่ะ เชิญหยิบเสื้อไป1ตัวเลยค่ะ ใส่ไซส์อะไรคะ อ้าวสีอะไรคะ สวยไหมอ่ะเดี๋ยวโชว์รูปหน่อย สีฟ้า เล่นไหมอีกคนเล่นป่ะ โชว์เสื้อหน่อยค่ะ เหรอ สวยมากๆค่ะสวยมากๆอ่ะมีแค่นี้ค่ะเอาสีเขียวเหรอ
มีสีดำปะ
ไม่มี สีฟ้า ผู้โชคดีคนต่อไปนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคนสวยชื่ออะไรคะ
กิฟค่ะ
ค่ะชื่อน้องกิฟนะคะน้องกิฟจากที่ไหนคะ
หาดเสี้ยวค่ะ
อ๋อคนหาดเสี้ยวคนที่นี่ดั้งเดิมที่อยู่คู่กับประเพณีมานานแล้วนะคะน่าจะเห็นช้างทุกปีเนาะ
ค่ะเห็นทุกปีค่ะ
ค่ะโอเควันนี้ก็จะมี กิจกรรมมาแจกเสื้อแฟนเพจกันนะคะน้องกิฟได้รู้ว่าเป็นเพจแฟนคลับของเพจศรีสัชนาลัยด้วยเราก็จะมาเล่นเกม จิ้มโดนจิ้มโดนกันนะคะถ้าจิ้มจิ้มให้โดนนะคะ3 ครั้งนะคะน้องกิฟจิ้มเลยค่ะ ครั้งแรกไม่โดนค่ะ กดกลับนะคะ ครั้งที่2ก็ไม่โดนค่ะ ไม่ได้3 ครั้งอะค่ะ โดนแล้วค่ะน้องจิ๊บ ขอโทษนะคะน้องจิ๊บจิ้มโดนแล้วนะคะเชิญเลือกเสื้อไป1 ตัวค่ะ สองสีเขียวเขียวเข้มอันนั้นค่ะ ค่ะได้เสื้อแล้วนะคะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ มา ค่ะและเสื้อตัวสุดท้ายนะคะเราก็เจอกลุ่มผู้โชคดีแล้วนะคะที่จะได้เสื้อตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะสัมภาษณ์หน่อยนะคะสวัสดีค่ะพี่จากเพจศรีสัชนาลัยนะคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนาค่ะ
น้องมีนามาจากที่ไหนคะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ 20 ปีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะจาก
จากสีสันแม่ลากนี่แหละค่ะ
แม่ลากนะคะค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจศรีสัชนะคะ
กดแล้ว
เราจะมี <laughs> เสื้อสวยๆแจกวันนี้โดยให้น้องมีนาเล่นเกม กด จิ้มโดนจิ้มโดนนะคะ
จิ้มเลยหรือ
จิ้มไม่โดนไม่ได้นะคะ3 รอบค่ะจิ้มได้เลยค่ะ รอบแรก ว่าวค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้มาค่ะ เปลี่ยนคนแล้วกันเนาะเสื้อมันเหลือตัวเดียวสัมภาษณ์ใหม่เหรอ
ไม่นะ
เอาใหม่เริ่มใหม่
ก็สัมภาษณ์น้องกันเลยแล้วก็ให้เล่นเลยชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาเหมือนเมื่อกี้
ไม่เริ่มก็คือคนละคนกันเนี่ย
ก็อยู่กลุ่มเดียวกันอะ ค่ะน้องมีนา น่าเสียใจจริงๆไม่ได้เสื้อไปนะคะจิ้มไม่โดนค่ะน้องคนต่อไปเชิญเล่นนะคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องกวางค่ะ
น้องกวางนะคะอาจจะเป็นผู้โชคดีตัวสุดท้ายค่ะ ลองดูค่ะ ไม่โดนค่ะ ไม่โดนค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เอามาใครต่อไป
ค่ะน้องชื่ออะไรคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะยังไม่ได้เสื้อสักตัวเลยนะคะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่นะคะค่ะน้องชมพู่เลือกรูปเลยค่ะรู้กติกาแล้วค่ะ ไม่โดนค่ะ
ได้กี่รอบคะ
3ค่ะ ไม่โดนนะคะ ไม่โดนค่ะ
มามี
โอ้ตัวสุดท้ายนี่ออกยากมากเลยนะคะแอดมินเหนื่อยกันแล้วนะคะตอนนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อฟองครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ฟองครับ
ฟ้องโอ้โหชื่อ ต่างประเทศมากน้องฟ้องเลือกเลยค่ะ3 ครั้งค่ะ ไม่โดนค่ะ ไม่ได้นะคะ มีค่ะมีค่ะมีชัวร์ค่ะ โอ้ น้องฟองได้แล้วค่ะเสื้อตัวสุดท้ายน้องฟองรับเสื้อค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวยมากนะคะเสื้อ
หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่ได้ให้สาว
ใส่ไม่ได้ให้แฟนค่ะ
เอามาสี่ตัวเองเมื่อกี้ก็วนแจกอยู่นี่นะ
ที่มี
ติดตามในเพจกันแล้วกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อไป
กิจกรรมตลอด